พระตถาคตเป็นไฉน พระผู้มีพระภาคทั้งหลายผู้ตรัสรู้แล้ว ทรงพิจารณาเห็นอยู่ด้วยอาการเป็นอันมากจึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์คือ พระผู้มีพระภาคทั้งหลายผู้ตรัสรู้แล้วทรงเห็นอยู่ว่าโลกสันนิวาตอันไฟติดโชนแล้วจึงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์ เพราะ หมู่สัตว์พระผู้มีพระภาคผู้ตรัสรู้แล้วทรงเห็นอยู่ว่าโลกสันนิวาตยกพลแล้วโลกสันนิวาตเคลื่อนพลแล้ว โลกสันนิวาตเดินผิดแล้ว โลกอัญชรานำเข้าไปไม่ได้ยั่งยืนโลกไม่มีที่ต้านทานไม่เป็นใหญ่ มันจะมีโอ้ยมันไม่มีอะไรต้านทานสิ่งเลวร้ายได้ไอ้ที่ว่าใหญ่ๆใหญ่ๆนี่พังพินาศหมดแล้วตอนเนี้ย ประเทศไหนว่าใหญ่ว่าใหญ่ว่ายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่นี่ตอนนี้พังพินาศไปหมดเลยเพราะไม่ได้ปฏิบัติพุทธะได้ถูกตรงไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่กำจัดกิเลสตัณหาละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใส ได้ถูกตรงเขาไม่ได้ทำ ไม่รู้จักสมดุลร้อนเย็นสมดุลเหตุการณ์ ไม่รู้จักละบาปบำเพ็ญกุศลก็คือนั่นแหละพาคนอื่นลดกิเลสพาตัวเองและคนอื่นนะทำสมดุลร้อนเย็นสมดุลเหตุการณ์ไม่ได้ทำจิตใจให้ผ่องใส ทำไม่เป็น ไม่ได้รู้จักสัตบุรุษหมู่มิตรดีไม่ได้ทำ ก็ ทำแต่ตรงกันข้ามเสพแต่ กิเลสตัณหาความอยากกลัวแต่จะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปเกิดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาลไม่มีอะไรต้านทานได้เลยไม่เป็นใหญ่ ไอ้ที่ว่าเป็นใหญ่เป็นใหญ่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห ถูกทำลายพินาศหมดด้วยตัณหาของตัวเอง ด้วยกิเลสตัณหาความอยากความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไป เกิดโรคได้ทุกโรคทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลอยู่ตอนนี้ โลกไม่มีที่ต้านทานไม่เป็นใหญ่ โลกไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไปเนี่ย โอ้โลกพล่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหานี่โลกสันนิวาตเป็นอย่างนี้ มีแต่ความพล่องความพลาดมีแต่ความทุกข์ความทรมานโอ้พล่องไปจากสภาพดีๆพล่องไปจากความสุขพล่องไปจากความดีโอ้โหมีแต่ความทุกข์มีแต่สิ่งเลวร้าย โอ้โหอยู่เป็นนิดเลยพล่องพลาดจากสภาพดีๆไปสู่สภาพร้ายๆอยู่เป็นนิด ไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา ได้สมใจอยากก็ไม่รู้จักอิ่มหรอก แป๊บเดียวหมดไปแล้วความรู้สึกสุขนั้นหมดไปไม่รู้จักอิ่มเต็มพอ นะอิ่มก็อิ่มชั่วคราวแต่ไม่อิ่มยั่งยืนอิ่มชั่วคราวแป๊บเดียวหมดไปหิวอีกหิวอีกหิวอีกมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นทาสแห่งตัณหา เนี่ยเป็นทาสความอยากความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก เลยโอ้โหกล้ามเนื้อไปเกร็งตัวบีบความกลัวออกดันออกเป็นโรคได้ทุกโรคเลือดลมไหลเวียนไม่ได้เป็นโรคได้ทุกโรค อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม เป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลนี่แหละ โอ้เป็นทาสแห่งตัณหา โลกสันนิวาสไม่มีที่ต้านทานไม่มีที่เร้นไม่มีที่พึ่ง ไม่เป็นที่พึ่งของใคร หาที่พึ่งไม่ได้เลยในความอยาก ความกลัวกังวลหลังหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากเนี่ยหาที่พึ่งไม่ได้เลย มันเป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาล เนี่ย ไม่เป็นที่พึ่งของใครฟุ้งซ่านไม่สงบ ฟุ้งซ่านหาวิธีเสพอยากได้อันนั้นอันนี้ ไม่รู้จบไม่รู้แล้วกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากไม่รู้จบไม่รู้แล้วเกิดปัญหาไม่รู้จบไม่รู้แล้วฟุ้งซ่านหาวิธีแก้ปัญหาไม่รู้จบไม่รู้แล้ว เก่งสุดก็ระงับปัญหาได้ชั่วคราวแล้วก็เป็นอีกระงับได้ชั่วคราวแล้วก็เป็นอีกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนมีโรคมีเรื่องร้ายแทรกซ้อนตลอดเวลา นะแก้ปัญหาไปไม่รู้จบ แก้อันนึงก็ไปเป็นปัญหาหนึ่งแก้ปัญหาหนึ่งไปเป็นปัญหาหนึ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแก้ไม่ได้สักปัญหา นะระงับ ปัญหานั้น ไม่ได้ระงับได้ชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็ จากนั้นก็ระงับไม่ได้ แล้วทุกการแก้ปัญหานั้นก็มีปัญหาอื่นแทรกซ้อนอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้ายไม่สามารถแก้ได้สักปัญหา ก็เลยฟุ้งซ่านไม่สงบกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวฟุ้งซ่านไปอยู่อย่างนั้นไม่สงบ นะ มีลูกศรถูกลูกศรเป็นจำนวนมากเสียบแทงแล้วเนี่ยลูกศรก็คือความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ มีลูกศรมีความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนะเสียบแทงแล้ว ความทุกข์ไม่รู้กี่เหลี่ยมกี่มุมทำให้เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ใจกายเหตุการณ์โอ้ยเสียบแทง ลูกศรจำนวนมากเลยไม่รู้กี่เหลี่ยมกี่มุม ที่เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนด้านจิตใจร่างกายเหตุการณ์ เสียบแทงแล้วใครอื่นนอกจากเราคือพระพุทธเจ้าซึ่งมีสาวกแท้ของท่านเป็นทีมงานนั่นแหละ นอกจากเราผู้จะถอนลูกศรทั้งหลายของโลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มีนะต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้นต้องบารมีท่านเท่านั้น บารมีพระพุทธเจ้าซึ่งท่านจะมีสาวกแท้ของท่านนั้นเป็นทีมที่คอยช่วยเหลือ นะร่วมไม้ร่วมมือเข็นกงล้อธรรมจักร ร่วมสานพลัง นะ เข็นกงล้อธรรมจักรให้คนพ้นทุกข์ โลกสันนิวาสมืดตื้อด้วยอวิชชาปิดกั้นไว้เห็นไหมอวิชชานี่ปิดกั้นไว้ซึ่งอวิชชาท่านก็ตรัสนั่นแหละไม่รู้จักอริยสัจสี่ไม่รู้จัก กิเลสตัณหาความอยาก ว่ามันเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ไม่รู้จักวิธีดับกิเลสตัณหาความอยาก มีอวิชชาปิดกั้นไว้ถูกใส่เข้าไปในกรงกิเลสเนี่ยมา ใครอื่นนอกจากเราซึ่งจะแสดงธรรมเป็นแสงสว่างแก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสตกอยู่ในอำนาจอวิชชา เป็น ผู้มืดอันอวิชชาห่อหุ้มไว้ ยุ่งดังเส้นด้าย พันกันเป็นกลุ่มก้อนนุงนางดังหญ้า ปล้องหญ้ามุงกระต่ายคือมันจะ มีปัญหาต่างๆยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดนะยิ่งแก้ยิ่งมากยิ่งแก้ก็ยิ่งมากแก้อันนึงก็ไปเป็นอันนึงแก้อันนึงก็ไปเป็นอันนึงแก้อันนึงก็ไปเป็นอันนึงแล้วก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นเอาไปมาแก้ไม่ได้สักอัน เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่ล่วงพ้นสงสาร ไม่ล่วงพ้นวังวนของความทุกข์ทรมานคือ อบายความพินาศชิบหายทุคติไปชั่ววินิบาตตกต่ำทรมาน โลกสันนิวาสถูกอวิชชามีพิษ เป็น ถูกอวิชชามีโทษเป็นพิษแทงตลอดอยู่แล้วเนี่ย ใครมีอวิชชานะ พอกแต่กิเลสตัณหาความอยาก ความกลัวกังวลหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนี่ โอ้ยจะมีโทษมีพิษมีทุกข์ ใจทุกข์กายเรื่องร้าย เป็นโทษเป็นพิษแทงอยู่ตลอดเวลาเลยเป็นอยู่อย่างนี้ มีกิเลสเป็นโทษเห็นไหม โลกสันนิวาสรกชัดด้วยราคะโทสะโมหะ เห็นไหมราคะสุขสมใจอยากโทสะ ทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยาก นะโกรธโมโหที่ไม่ได้สมใจอยากชัง ราคะก็สุขชอบที่ได้สมใจอยากโทสะก็ ทุกข์ชังที่ไม่ได้สมใจอยากโกรธเกลียดที่ไม่ได้สมใจอยากโมหะก็หลงสุขสมใจอยากอย่างนั้นนะ หลง หลายสิ่งหลายอย่างก็หลงในราคะโทสะนั่นแหละหลายเหลี่ยมหลายมุมเข้าไป นะมันก็หลงอยู่อย่างนั้นนะ หลงสุขที่ได้สมใจอยากทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากในหลายเหลี่ยมหลายมุมไปเรียกว่าโมหะ ใครอื่นนอกจากเราจะช่วยสางรกชัดให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสถูกกองตัณหาสวมไว้เห็นไหมความอยาก ความกลัวกังวลหลังหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากนั่นแหละสวมไว้ โลกสันนิวาสถูกข่ายตัณหาครอบไว้โลกสันนิวาสถูกกระแสตัณหาพัดไปโลกสันนิวาสถูกตัณหาเป็นเครื่องคล้องไว้โลกสันนิวาสซ่านไปเพราะตัณหานุสัย โลกสันนิวาสเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะตัณหาเห็นไหมล่ะไอ้ที่เดือดร้อนอยู่เนี่ยเพราะตัณหานี่แหละ เดือดร้อนใจกายเหตุการณ์อยู่เนี่ยทั้งโลกเลย เขาไม่ได้มีวิชากำจัดตัณหาเลย วันๆมีแต่เพิ่มตัณหาความอยาก อยากได้สุขสมใจอยากกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปในเรื่องไหนเท่านั้นเอง ในเรื่องชั่วเรื่องดีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆเท่านั้นวันๆไม่ได้มีอะไร มีอยู่เท่านี้วันๆโอ้น่าเบื่อหน่าย เนาะ อะไรก็ไม่รู้มันเท่านี้ละวันๆไม่ทำอะไรนะทำแต่นรกกันเนี่ย ใช่ไหม ทำแต่ความอยากอันนี้วันๆไม่ทำอะไร อยากพ้นนรกหาแต่นรกใส่ตัวเองใช่ไหม อยากพ้นทุกข์แต่หาแต่ทุกข์ใส่ตัวเอง วันๆเนี่ยมีแต่ความอยากความกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากเชื่อไหม คนไม่ลดกิเลสมันจะไม่มีอะไรมันก็มีเท่านี้อยากกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวกังวลระแวงหวั่นไหวว่าจะหมดไปใช่ไหมมีอะไรกว่านี้ไหมวันๆน่ะ ไม่มีหรอกคนน่ะไม่ได้ลดความอยากอ่ะ ไม่ได้ลดตัณหาเนี่ยไม่ได้ลดกิเลสตัณหาความอยากไม่รู้วิธีลดมันวนอยู่แต่อันนี้แหละเท่านี้แหละวันๆไม่ทำอะไร เรื่องไหนเท่านั้นเองใช่ไหม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไหนเรื่องชั่วไหนเรื่องดีไหนเท่านั้นแหละ ไม่ได้ออกจากอันนี้เลยดักดานอยู่ในนี่แหละดักดานอยู่นี่งมงายดักดานอยู่ในนี้ไม่ไปไหนอ่ะวนอยู่ในเนี่ย วันๆอยู่แต่เท่านี้ อาจารย์เลยไม่ต้องพูดเรื่องอะไรพูดแต่เท่านี้แหละนะ วันๆก็ไม่พูดอะไรมันก็ละวนอยู่เท่านี้แหละออกจากอันนี้สักทีออกจากอันนี้สักทีออกจากอันนี้สักทีจมอย่างนั้นแหละ ทุกข์อย่างนั้นแหละ แล้วก็บอกไม่อยากได้ทุกข์ไม่อยากได้ทุกข์แต่ก็ทำแต่ไอ้ที่ทุกข์อยู่นี่แหละ เออนะ มันก็ต้องพูดอยู่แต่อันนี้แหละมันจะอะไรล่ะมันก็มีแต่เท่านี้ที่ทุกข์อ่ะ ไอ้ที่ทำให้ทุกข์มันก็มีอยู่เท่านี้มันไม่ได้มีอื่นที่ทำให้ทุกข์อ่ะแต่คนมันโง่นึกว่าอันนั้นอันนี้นึกว่าไม่ได้สมใจอยากอย่างงุ่นงี้ทำให้ทุกข์มันไม่ใช่ มันก็เพราะความอยากนี่แหละ <laughs> มันทำให้ทุกข์ แล้วเพราะความอยากนี่แหละมันจะได้ไม่สมใจอยากเรื่อยๆแล้วต่อไปมันก็ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ว่าอย่างนี้อีกนะ ในพระไตรปิฎกในพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้มันก็จะทุกข์เพราะไม่ไม่ได้สมใจอยากนั่นแหละก็ถูกมันก็ทุกข์เพราะไม่ได้สมใจอยากนั่นแหละ แต่วิธีแก้ทุกข์ของเขาเป็นไงเขาก็บอกต้องทำให้ได้สมใจอยากมันจะได้แก้ทุกข์มันจะไปแก้ตรงไหนเล่า มันก็ยิ่ง <laughs> อยากได้มากขึ้นเข้าไปอีกเท่านั้นเอง เอ้ามันได้สุขสมใจอยากแล้วมันจะ มันจะคลายเหรอ มันจะคลายใช่ไหมมันจะไม่อยากได้ใช่ไหมไม่ใช่มันก็ยิ่งอยากได้สมใจอยากไปใหญ่ใช่ไหมในเรื่องเก่าเรื่องใหม่มันก็อยากได้ไปเรื่อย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 เท่านั้นเอง เฮ้ยมัน เขาก็แก้แบบนั้นนะแต่ที่จริงทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากนี่ วิธีแก้ก็คือ กล้ายินดีที่ไม่ได้สมใจอยากเท่านั้นหายทุกข์เลยง่ายจะตาย <laughs> เข้าใจไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความไม่มีตัวตนความเป็นทุกข์ให้แจ่มแจ้งเท่านั้นแหละ ความเป็นทุกข์ของกิเลสอยากกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากนี่ให้แจ่มแจ้งเท่านั้น หายทุกข์หมดเลย แต่นี่โลกสันนิวาสนี่เดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะตัณหา โลกสันนิวาสเร่าร้อนด้วยความเร่าร้อนเพราะตัณหาโลกสันนิวาสถูกกองทิฏฐิสวมไว้ นะ ทิฏฐิคือมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดนะสวมไว้ ถูกข่ายทิฏฐิครอบไว้ถูกกระแสทิฏฐิพัดไปถูกทิฏฐิเป็นเครื่องคล้องไว้ ซ่านไปเพราะทิฏฐานุสัยเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะทิฏฐินี่นะเพราะความเข้าใจผิด ความรู้ความเห็นความเข้าใจที่มันผิดนะ ว่าได้สมใจอยากจะสุขใจชอบใจไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจกลัวจะไม่ได้ได้กลัวจะหมดไปเนี่ยมันถูกความเข้าใจอยู่อย่างนี้ครอบไว้ ถ้าอยากจะสุขต้องทำให้ได้ตามที่อยากถ้าไม่เช่นนั้นจะทุกข์มันก็ความคิดเดียวนี่แหละ เร่าร้อนด้วยความเร่าร้อนเพราะทิฏฐิ โลกสันนิวาสไปตามชาติเนี่ยชาติของสุขลวงนั่นแหละแต่มันทำให้เกิดทุกข์จริงนั่นแหละ สมสารไปเพราะชราในความสุขนั้นมันเสื่อมไปก็โอ้ยอยากให้มันได้มาอีก นะ ถูกพยาธิครอบงำนะถูกความเจ็บป่วยครอบงำ นี่แหละใครจมอยู่ในโลกสันนิวาสมากเท่าไหร่นี่โลกกิเลสตัณหาความอยากความกลัว ว่าจะไม่ได้ตามที่อยากมากเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะ มีพยาธิคือความเจ็บป่วยครอบงำมากเท่านั้นเท่านั้น นี่วิธีดูว่าใครมีกิเลสตัณหาครอบงำมากประเทศไหนหมู่กลุ่มไหนมีกิเลสตัณหาครอบงำมากดูที่อะไรดูที่โรค ดูแค่นี้ดูที่โรค มีโรคมาก มีโรคใจก็คือความเครียดความกลัวกังวลหวั่นไหวมากมีโรคกายนี่แหละมีความมีโรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อนี่มาก มันก็จะมีโรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อนี่มากไปดูแค่นี้แหละดูว่า กลุ่มไหน นะมีกิเลสตัณหามากนี่ก็จะมีโรคมาก มีโรคใจมีโรคกายมากนั่นแหละที่นั่นนะมีกิเลสตัณหามากอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับเขา พูดกันไม่รู้เรื่องหรอก อย่าไปยุ่งกับเขาพูดกันไม่รู้เรื่องหรอก หน้ามืดหมดแล้วพระพุทธเจ้าบอกปัญญาดับ พวกมีกิเลสตัณหาในกามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยปัญญาดับทั้งนั้นนะอย่าไปคุยกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรอก ก็เผลอเขาจะโอ้โหเขกบาลเรา น่ะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรอกอาจารย์ก็ไม่คุยกับเขาคุยไม่รู้เรื่องเออช่างเขาเถอะ อาจารย์คุยแต่กับคนเออตัณหาเบาบางกิเลสตัณหาเบาบางมาพอจะคุยรู้เรื่องได้ก็คุยกับคนเหล่านี้เท่านั้นนะพาคนเหล่านี้นี่พ้นทุกข์พาท่านเหล่านี้พ้นทุกข์ไปพ้นทุกข์ไป แต่ก็กิเลสตัณหาหนาๆมากๆนี่คุยกันไม่รู้เรื่อง ต่อให้รู้ก็รู้แป๊บเดียวแล้วก็ตกไปอีกแล้วรู้แป๊บเดียวก็ตกไปอีกแล้วรู้แป๊บเดียวก็ตกไปอีกแล้วเมื่อยเมื่อยเมื่อยจะไปไหนก็ไปเถอะ นะเราไม่เอาหรอกขนาดพระพุทธเจ้ายังท้อใจเลยเราไม่ท้อเหรอ นะแม่ เราก็ไม่ไหวไม่ใช่เกลียดเขานะแต่มันไม่มีปัญญาจะช่วยเขาไม่ได้เกลียดรักเขาเท่ากันทุกคน อาจารย์รักทุกคนเท่ากันแต่มันช่วยไม่ไหว มันต้องปล่อยวางอ่ะมันไม่มีปัญญาจะช่วยใครมีปัญญาก็ไปช่วยกันแล้วกันอาจารย์หมดปัญญาจะช่วย นะ โรคที่โรคภัยไข้เจ็บเยอะๆเนี่ยอาจารย์ไม่เอา นะอาจารย์อยู่โรงพยาบาลมาแล้วโรคภัยไข้เจ็บเยอะๆขณะอาจารย์มีวิชารักษาโรคทุกโรคเขายังไม่เอากับอาจารย์เลย ดูสิอาจารย์เลยต้องออกมาอ๋อ อันนี้มันเป็นโรคสันนิวาส มันโรคที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา มันเต็มไปด้วยทุกข์ใจมันเต็มไปด้วยทุกข์กายโอ้อย่าไปยุ่งเลยกับโรงพยาบาลเนี่ยอย่าไปยุ่งเลยให้เขาแบกกันไปอย่างนั้นนะอาจารย์ไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วเดี๋ยวนี้ช่างเขาเถอะ ไม่ไปยุ่งกับเขาเลยโรงพยาบาลช่างเขาเออเอา ยกเว้นใครที่เขาทุกข์แล้วเขาเชื่อมประสานมาแล้วเขาตั้งใจปฏิบัติเออเราก็ เชื่อมประสานไป ท่านที่อยู่โรงพยาบาลแล้วเป็นผู้ที่มีบุญกุศล พอสมควรนะมีความดีลดกิเลสตัณหาได้นี่เอออันนี้อาจารย์ยินดีช่วย แต่ประเภทที่กิเลสหนาๆตัณหาจัดนี่โอ้ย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  ความอยากหนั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 กคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยอาจารย์ปล่อยเขาเลยนะไม่ไม่ไปยุ่งเลย จะไม่ไปยุ่งเลย ไม่ไหว เห็นแล้ว โลกสันนิวาสถูก พยาธิครอบงำ ถูกโรคครอบงำ โรคใจความกลัวกังวลหวั่นไหวเต็มไปหมดเลยโรคกายก็เต็มไปหมดทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อ โอ้ยฟ้าเลยให้อาจารย์มาอยู่ภูผาฟ้าน้ำเออไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกนะ เขาพูดกันไม่รู้เรื่อง พูดกันไม่รู้เรื่องให้เขา ทุกข์เกินทนก่อนแล้วค่อยมาก็แล้วกัน ตอนนี้พูดตรงๆเลยอาจารย์ก็ รอเขาทุกข์เกินทนแล้วคนมีบุญกุศลมาค่อยช่วยแต่จะให้อาจารย์ดิ่งดิ่งดิ่งก็ไปช่วยแต่ ไม่ไปอะตายอย่างเดียว ไม่ใช่ไม่อยากช่วยแต่ไม่มีปัญญาจะช่วย ไม่มีบารมีจะช่วย ขนาดพระพุทธเจ้ายังช่วยไม่ได้เลยโอ้ยอาจารย์จะไปช่วยไหวยังไงไม่ไหว ท่านหนามากๆนี่พระเจ้าบอกช่วยไม่ได้ ท่านตัดเอาไว้เลยตอนท่านตรัสรู้ท่านตรวจดูแล้วโอ้โหกิเลสหนามากๆช่วยไม่ได้เว้ยพวกนี้พวกบัวใต้ตม นะ บวกคอนกรีตเสริมใยเหล็กพ่อครูบอกว่าอย่างนั้นนะ บัวใต้ตมไม่ธรรมดานะฉาบด้วยคอนกรีตเสริมใยเหล็กด้วยยังไงมันก็เกิดไม่ได้ ยังไงเขาก็เกิดไม่ได้เราไปช่วยเขาไม่ไหวหรอกเขาจะก็ปล่อย จะช่วยได้เฉพาะคนที่ช่วยได้เท่านั้นนะ ผู้มี ผู้ใดต้องการพ้นทุกข์พระเจ้าตรัสว่าผู้ใดต้องการฟัง เนื้อแท้แห่งความพ้นทุกข์เนื้อหาแห่งความพ้นทุกข์ ต้องการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ ต้องการได้อมตะธรรมจงเทศรัทธามาเถิด จงเชื่อมั่นมาเถิด ใครเชื่อมั่นเราก็ช่วยใครไม่เชื่อมั่นเราก็ไม่ช่วยเท่านั้นเอง นะ เราช่วยเราก็ไม่ได้ให้งมงายเอซิมปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล พิสูจน์ผลด้วยนะว่ามันได้ผลไหมได้ผลก็เอาไม่ได้ผลก็เลิกเท่านั้นเอง โลกสันนิวาสถูกมรณะห้ำหั่น <coughs> ความตายห้ำหั่นเดี๋ยวนี้ตายกันเป็นเบือ ตายจากความสุขตายจากความดีแล้วก็ตายจากชีวิตเลย นะตกอยู่ในกองทุกข์เต็มอยู่ในกองทุกข์เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ช่วยไม่ไหวถ้าหนามากถ้าไม่หนามากยังพอช่วยได้ ถ้าตัณหาไม่หนามากพอช่วยได้ ถูกตัณหาซัดไปเห็นไหมเนี่ยถูกตัณหาซัดไป ถ้าตัณหามากๆแม้แต่พระพุทธเจ้ายังช่วยไม่ได้โอ้เราลูกหลานท่านยิ่งแล้วเลย เราเอาเฉพาะที่ตัณหาไม่หนาเท่าไหร่นี่แหละพอช่วยได้ นะ ถูกตัณหาซัดไปถูกกำแพงชลาแวดล้อมไว้ถูกบ่วงมัจจุราชคล้องไว้ก็คือสุขลวงนั่นแหละ สุขลิกะสุขลวงสุขหลอกสุขปลอมสุขชั่วคราวสุขไม่มีนั่นแหละ คล้องไว้ นะคล้องไว้อยู่อย่างนั้น ถูกผูกไว้ด้วยเครื่องผูกเป็นอันมากติดตั้งไม่รู้กี่เรื่อง เครื่องผูกคือราคะเห็นไหมสุขสมใจอยากว่าแล้วโทสะทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากนี่ผูกไว้โอ้ไม่อยากได้ทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากอยากได้สุขที่สมใจอยากมันก็ผูกไว้ โมหะความหลงนี่หลงตั้งไม่รู้กี่อย่างมั่วเมาไปหมดตั้งไม่รู้กี่อย่าง มานะยึดดีถือดีหลงดีอวดดิบอวดดีมานะนี่ยึดดีถือดีหลงดีอวดดิบอวดดีเนี่ยโอ้ยนึกว่าตัวเองเก่งตัวเองยอดไม่มาเรียนกับผู้รู้ทางพ้นทุกข์ก็ทุกข์อยู่เหมือนเดิมมันแหละทิฏฐิความเข้าใจผิด กิเลสนี่แหละกิเลสตัณหาความอยากความกลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก ได้ก็กลัวจะหมดไปนี่แหละทุจริตก็เลยทำผิดศีลทั้งกายวาจาใจใจก็ผิดวาจาก็ผิดกายก็เลยผิดไปด้วยกันหมดเลยผิดศีลไปหมด ใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยแก้เครื่องผูกให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้ โลกสันนิวาสเดินไปตามทางแคบมาก ใครอื่นนอกจากเราจะเป็นผู้ช่วยชี้ทางสว่างให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มีโลกสันนิวาสถูกความกังวลเป็นอันมากพัวพันไว้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมความกลัวกังวลหวั่นไหวนี่พัวพันไว้เลยเนี่ย ที่ไหนที่มีความกังวลมากๆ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 อย่าไปยุ่งกับเขานั่นน่ะกิเลสหนามากกันน่ะ ความกลัวกังวลหวั่นไหวมากๆน่ะกิเลสหนามากไปช่วยเขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าเออมันไม่หนาเท่าไหร่มันเบาบางมาได้ พอฟังธรรมะรู้เรื่องเนี่ยพอช่วยได้แต่หนามากๆนี่ไม่รอดช่วยไม่ได้ ใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยตัดความกังวลให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี พระพุทธเจ้านี่พาผู้คนนี่พ้นความกังวลในเรื่องนั้นเรื่องนี้ พาสาวกแท้ของท่านพ้นความกังวลแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป นะนี่แหละ ตอนท่านบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์ท่านก็พาคนพ้นความกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะ นี่มาปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระโพธิสัตว์ครูบาอาจารย์อธิบายให้ฟังเนี่ย ความกังวลลดลงบ้างไหมเออลดลงอยู่นะเออพอจะช่วยได้อยู่เนาะทางนี้เนาะเออความกังวลลดลงอยู่ก็พอจะช่วยได้อยู่ความกังวลไม่ลดเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกันไม่ได้แล้วช่วยกันไม่ได้แล้วนะเออลดความกังวลได้บ้างก็ใช้ได้นะ ลดความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวลงไปอาจารย์ว่าอาจารย์พาผู้คนไม่น้อยเหมือนกันนะพาลดความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวเนาะทั้งด้านจิตใจทั้งด้านร่างกายทั้งด้านเหตุการณ์โอ้ พาชำระกิเลสความกลัวกังวลหวั่นไหวไปสู่ความแกล้วกล้าอาถรรพ์ เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลพาพึ่งตนในการดูแลสุขภาพแต่ก่อนพึ่งแต่คนอื่นเนาะเดี๋ยวนี้พึ่งตัวเองในการดูแลสุขภาพโอ้มีสุขภาพพึ่งตน นะวิถีธรรม นะแพทย์พุทธศาสตร์ นะมีอะไรนะ พึ่งตนด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมพาทำบ้างไหมเออพาทำเหมือนกันเนาะ พึ่งตนด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์ต่างๆก็พาพ้นความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวในสิ่งเหล่านั้นไปเป็นลำดับลำดับ มันก็เบานะชีวิตอาจารย์ก็ว่าเบาโอ้แต่ก่อนก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ไหมแต่ก่อน ทุกข์เนาะเดี๋ยวนี้เบาไหมอ่าเบาเนาะดีไหมเบาลงดีไหมอ่าดีเนาะดีกว่าหนักเนาะ <laughs> ดีกว่าหนักขึ้น อ้าวดีแล้วนี่ละ ผู้ใดลดความกังวลได้จริงไปเป็นลำดับลำดับแสดงว่าปฏิบัติได้ตามที่พระพุทธเจ้าสอน ลดความกลัวกังวลหวั่นไหวเป็นลำดับลำดับได้แปลว่าได้ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สอนไว้ถูกตรงนะทำต่อไปต่อไปต่อไปจนหมดกังวลเลย โลกสันนิวาตตกลงไปในเหวใหญ่ใครอื่นนอกจากเรา จะนอกจากเราผู้ช่วยฉุดสันโลกสันนิวาตนั้นให้พ้นขึ้นจากเหวเป็นไม่มีเหวมันลึกมากเลย นะโอ้มันลึกมันยาก โลกสันนิวาตเดินทางกันดารมาก ใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยให้โลกสันนิวาตนั้นข้ามพ้นทางกันดารได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาตเดินทางไปยังสังสารวัฏใหญ่ ใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยให้โลกสันนิวาตนั้นพ้นจากสังสารวัฏได้เป็นไม่มี วังวนของทุกข์ ที่หนักขึ้นทุกวันทุกวัน โลกสันนิวาตกลิ้งเกลือกอยู่ในลมใหญ่ใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยฉุดโลกสันนิวาตนั้นให้พ้นจากลมได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาตร้อนอยู่บนเครื่องร้อนเป็นอันมาก ถูกไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสครอบงำไว้ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยดับไฟเหล่านั้นให้แก่โลกสันนิวาตนั้นได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาสทุรนทุรายเดือดร้อนเป็นนิจ ไม่มีอะไรต้านทานต้องรับอาชญา ต้องทำตามอาชญาคือทำรับสิ่งเลวร้าย ต้องทำตามสิ่งเลวร้ายนั้น โลกสันนิวาส ถูกผูกด้วยเครื่องผูกในวัฏฏะ ปรากฏอยู่ในตะแลงแก่งใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยโลกสันนิวาสให้หลุดพ้นได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาสไม่มีที่พึ่ง ควรได้รับความกรุณาอย่างยิ่งเห็นไหมโอ้โลกสันนิวาสไม่มีที่พึ่ง ควรได้รับความกรุณาช่วยเหลืออย่างยิ่งเลยไม่มีที่พึ่งเลยไม่มีทางไปเลย มีแต่หนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีแต่ทุกข์หนักไปเรื่อยๆ ใครอื่นยิ่งใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยต้านทานให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสถูกเสียบแทงบีบคั้นมานาน โลกสันนิวาสติดใจกระหายอยู่เป็นนิจ โลกสันนิวาสเป็นโลกบอดไม่มีจักษุ คือมันไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ได้เลย โลกสันนิวาสมีในตาเสื่อมไปไม่มีผู้นำ ผู้นำในโลกที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหานั้นไม่มี ผู้นำที่จะพาพ้นทุกข์ไม่มี เพราะผู้นำเอง ก็เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา โลกสันนิวาสแล่นไปสู่ทางผิดหลงทางแล้วใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยพาโลกสันนิวาสนั้นมาสู่ทางอริยะเป็นไม่มีนะนี่แหละผิดทางแล้ว ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์คือ อริยสัจสี่เท่านั้น เรียนรู้ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ เรียนรู้ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นะเหตุ ของทุกข์ก็คือ กิเลสตัณหาความอยาก ความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนั่นแหละ เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นิโรธสภาพดับทุกข์ก็คือตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือด้วยมรรค คือวิราคะสละสละคืนปล่อยไปไม่พัวพัน นั่นแหละ มรรคก็วิราคะและสละทิ้งซะ นะอริยมรรคมีองค์แปดทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์นั้น วิราคะให้ถูกต้องทำความเข้าใจวิธีการทำวิราคะให้ถูกต้อง คลายสุขสมใจอยากที่เป็น สุขที่ไม่มีมีแต่ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลนั้นสละทิ้งไป เราคิดพูดทำประกอบกิจกรรมการงานภาคเพียรมีสติปฏิบัติอย่างตั้งมั่นให้ถูกต้อง นะปฏิบัติมรรคมีองค์แปดให้ถูกต้อง นะ ตั้งแต่ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง คิดพูดทำประกอบกิจกรรมการงานภาคเพียรมีสติปฏิบัติอย่างตั้งมั่นให้ถูกต้องจนพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับเรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปดทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ นี่แหละ จึงจะ พ้นทุกข์ได้ นะ ทุกวันนี้ก็โอ้โหอาจารย์เห็นโลกสองโลกชัดเจนจริงๆ โลกของอริยะคือโลกของความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับกับโลกของ นะ กิเลสะ โลกของกิเลสะคือกิเลสที่เต็มไปด้วยทุกข์กิเลสตัณหาความอยากความกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากโอ้เต็มไปด้วยทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล หนักจริงๆหนักหนาสาหัสจริงๆนะ แต่เอ้าเราก็ช่วยโลกเต็มที่นั่นแหละนะ ช่วยให้คนในโลกที่ยังพอมีดวงตาเห็นธรรม นะยังพอมีกิเลสไม่หนาเกินไปนักกิเลสตัณหาไม่หนาเกินไปนัก ก็จะพอช่วยได้นะให้ ได้เรียนรู้อริยสัจสี่ให้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ นะปฏิบัติได้ถูกตรงนี่หายทุกข์ฉับพลันเลยนะมันสนุกจริงๆนะจะว่าไปก็โอ้ยนะปฏิบัติให้ถูกนี่หายทุกข์ฉับพลันฉับพลันฉับพลันเลยสนุกดี อ้าวเดี๋ยวเราจะได้ดูตัวอย่างของผู้ที่หายทุกข์ฉับพลันนะ สักประมาณยี่สิบนาทีแล้วค่อยมาเรียนกันต่อนะมาเรียนกันต่อว่าเราจะต้องปฏิบัติอะไรอย่างไรบ้างนะ ไปดูว่ามีพี่น้องที่ปฏิบัติสู่อริยสัจสี่ เรียนรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์นะ ดับกิเลสตัณหาได้กล้าที่จะหมดอยาก ยินดีที่จะหมดอยากไม่กลัวแต่ก่อนกลัวที่จะหมดอยากแต่นี้กล้าที่จะหมดอยากยินดีที่จะหมดอยาก ไปเป็นลำดับรู้จักทำสมดุลร้อนเย็นสมดุลเหตุการณ์แล้วพ้นทุกข์ฉับพลันนั้นเป็นเช่นใดมีจริงผู้ที่ปฏิบัติได้มีจริงอ่าติดตามกันได้ นะ สักประมาณยี่สิบนาทีแล้วกลับมาพบกันอีกสาธุ